ลองดูนะครับเพราะว่ามาถึงรอบนี้แล้วเนี่ย พวกตัวประสบการณ์ของบอสตันเอาละจะเริ่มส่งผลแล้วครับ แทบไม่มีใครเคยมาชิงสายเลยนะครับ หรือมาก็จะมาในเหมือนกับว่าอายุงานยังน้อยอยู่ครับพวกที่เหมือนกับว่าโอเคเก๋าๆมาเลยเนี่ยยังไม่ค่อยเห็นนะครับ แต่จริงแล้วฮีทก็พอกันนะครับ
เกมที่แล้วฮีทนี่3คะแนน 46% เลยนะฮะ
ใช่ไหมแม่นมาก คือฮีทเนี่ยก็พอกันนะครับตัวเก่าไม่เยอะถ้าเกิดว่าเราตัดอิคูดาร่ากับบัตเลอร์ออกไปก็ พอกันหมดนะครับทั้งบอสตันทั้งฮีทนะครับ
ครับ
ยิงใส่หน้าเลยโอ้โหวันนี้เปิดดีครับ
โอ้โห
คืนมาที่โรบินสัน ดรากิช ยิงบ้างครับเจครอเดอร์โอ้โห ตั้งใจวะเนี่ย
โอ้3คะแนน3ลูกแล้วครับแมมี่
อย่างเงี้ยนะ
ฮะคล้ายๆครับ
เนี่ยดูสิ
รอยสักแล้วครับเนี่ยฮะ
เห็นไหมคือวิธีเล่นคล้ายๆกันเลยครับ
ใช่ครับรอยสักนี่ก็โอ้โหขวาสักต้นไม้แขนซ้ายสักเสือครับ
โอ้โหอันนี้เรื่องจริงมั้ยเนี่ย
เรื่องจริงฮะ
อ๋อนึกว่าเป็นเพลงอติศักดิ์มังกรแล้วเนี่ย <laughs> โอ้โหหลอกหายเลยครับบัตเลอร์แต่พลิกลงไม้ไม่ได้แบม มาที่โรบินสัน
โอ้โห
โอ้โหอันนี้เราแม่นแท้เลยครับยิงท่านี้ได้เนี่ย ยิงลงพื้นมาบราวน์ดิดมานอกสมาร์ทโอ้โหเล่นสมนามสกุลโอ้โหอย่างหล่อเลยครับ
โอ้โห สมชื่อจริงๆครับแม่
ลุยเข้ามาเองนะครับฮีโร่ โอ้โหมุมไม่มีเลยครับแม่ลงก็เกินไปหน่อยละ คราวนี้ได้ลุยแล้วครับทางด้านของเททัมเบรกดึงรอไว้แล้ววางซ้ายโอ้โหเหลี่ยมนี้ก็สุดยอดเลยครับนั่น
โอ้โห
เริ่มจะเอาสำรองลงมาเยอะขึ้นนะครับทางด้านของบอสตันแล้วก็ให้เวลาค่อนข้างมากด้วย ยิงไกลครับวานาเมเกอร์โอ้โหที่เดิม2ลูกเลยครับบราดวานาเมเกอร์
โอ้โห 10คะแนนแล้วครับ
บอสตันดีกว่านะครับ วอลเกอร์ถอยยิงเอง โอ้โห วันนี้พระเอกเลยครับ ว่างของเกมนี้
ค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ
บัตเลอร์เอาครับ เกาะไปเรื่อยครับ
ได้ส่งเข้านะครับบัลเลอร์มาที่ดรากิชครับ ได้สักประมาณสัก2 play นะครับก่อนจะปิดในครึ่งแรก
ครับในสวยนะครับ ขึ้นได้ไหม หยอดเองโอ้โหบัตเลอร์ลูกนี้ของยากเลยครับ3คะแนนของโรบินสัน ต้องชมเจคราวเดอร์เลยนะครับสกรีนช่วยให้ทำให้โรบินสันเนี่ยได้บอลว่างๆครับยิงลงไป
ผู้โชว์ฟอร์มถือว่าใช้ได้นะครับ คือเลือกจะรับเงินเป็นนัดๆนะครับไม่ได้รับเป็นรายได้แบบขั้นเต็มพวกนี้ฮะ
เจคราวเดอร์ครับไหลลงพื้นที่แบมเอาละครับ เหลือ10แล้ว
โอ้โหไล่มาแล้วครับ <laughs>
ไหลมาใหม่ครับไทส์โอ้โหแบมเอาอีกแล้ว
โอ้ย
โอ
บล็อกสวยมากค้รับ
แล้วไทส์ลงไปเดี้ยงเลยครับ ยังไม่ลุกนะครับสถานการณ์ 5-4 เจคราวเดอร์ยิงไกลไม่ได้โอ้โหยังไม่ลุกครับไทส์ alley-oop เรียบร้อยต้องขอเวลานอกไปดูหน่อยครับโอ้โหลุกขึ้นมาแล้วครับ
โอ้โห 5-4ครับไม่ต้องมีปราณีแล้วครับ
ดรากิช ด้านในได้เปรียบตัวอยู่นะครับแต่ว่ายังไม่เข้าครับโจนส์ ให้ที่ครอเดอร์ ยิง3คะแนนลงอีกแล้วครับ จะว่าไปวันนี้ก็ยิงลงเยอะทีเดียวนะครับ ขึ้นมาที่สมาร์ท ลุยเข้าไปเองวางซ้ายเอาแล้วครับ เป็นแต้มง่ายๆแบบนี้ก็สถานการณ์กลับมาแล้วครับบราวน์ตะลุยบีตามอนอเททัม โอ้เททัมวันนี้โดนจับติดแทบจะไม่มี field goal สวยๆเลยนะครับ kemba walker เปิด clock เหลืออยู่ 5 แล้วนะครับต้องเล่นเองครับเททัมแหวกมาเองแล้วกดตูมลงไปแล้วครับ
โอ้ย สวยครับลูกนี้
shot clock ต่ำ5ดากิชไปเองครับไขว้หลังกลับมาเวลาเหลือน้อยมากยิงไกล โอ้โห
โอ้โห สุดจริงๆครับกอรันดากิช โอ้3คะแนนสำคัญเลยครับลูกนี้
หลอนเลยนะครับถ้าเกิดว่าโดนเดจาวูนำเยอะๆแล้วแพ้2เกมเนี่ยดังนั้นเซลติกไม่อยากเจอสถานการณ์อย่างนั้นครับ
ครับเอาครับยังดีครับ3คะแนนลงไปแล้วนะครับลูกนี้ ทำให้เหลือแค่4แล้วครับ
นาทีต้องทำให้ได้โดยเร็วที่สุดครับเพราะว่าต้องไปหยุดเกมอีก แต่แบบนี้ก็จบอะครับ
โอ้โห เรียบร้อยครับ
ส่งแล้วส่งแล้วเดี๋ยวโดนตี โอ้โห
ไม่เอาแล้วครับ
โอ้โหลากหนีเลยครับ
โอ้โหเรียบร้อยครับ ฮีทนำอยู่2เกมต่อ0ครับวันนี้เอาชนะทางด้านของเซลติกไปได้106-101แล้วครับ
โอ้โหอย่างหล่อเลยครับ
โอ้โหยอดเยี่ยมมากครับ
ตอนจบครึ่งแรกใครเลยจะคิดแหละครับ โอ้โห เป็นอีกครั้งครับที่จิมมี่บัตเลอร์พาทีมกลับมาได้ครับดูครับแพทไลลี่สะใจเลยครับ